ผู้ใหญ่บ้านฝาดที่ละสองตัวพี่น้อง อืม สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคน ผู้ใหญ่บ้านพาพี่พี่น้องๆมา ชมบรรยากาศดีๆ กิน เมนูแซ่บๆอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ที่เขื่อนเขาจุกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ บรรยากาศงามงามพี่น้องยามมื้อแลง ยามมื้อแลงฝนก็สิไหลอีกบ่น้อ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เมื่อนี้ได้กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้องกุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องน้ำจิ้มปั่นเอง นะครับ เผ็ดเปรี้ยว
เอามืดตื้อๆเลย
แซ่บนัวพี่น้อง <laughs> พอแล้ว
ต้องโฟกัสหน้านะเห็นปะ ได้อยู่ ได้แล้วเนาะ
เอาพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้องแซ่บๆน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานปั่นเองกับมือพี่น้องผักแก้วกับซิมีอันมาละพี่น้องขาดแต่แนวหลังข้อเด้อแนวหลังข้อกับบ่มีมื้อนี้ หมูอ้วน กินกุ้ง ดิบเด้อพี่น้องมื้อนี้
เห็นเห็นเขากินอะไรกุ้งแช่น้ำปลายืนกิน
อันผู้ใหญ่บ้านอันเป็นเมนูวันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานั่งกินนะพี่น้อง
เขายืนกินแต่เรานั่งกินใช่ไหม
เอออันเห็นอันกำลังเป็นกระแสอันกุ้งแช่น้ำปลายืนกินมาสั่นผู้ใหญ่บ้านกับสิอันนั่งกินแต่พี่น้องบ่บ่มีหมองยืนคือเขาดอก มา หมูอ้วนกินได้ไหม
ลอง
ลองนะ มี เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่าให้หมูอ้วนลองมาสั่น อืม อ่ะ แซ่บ กุ้งหนึ่งกิโลเด้อพี่น้อง กุ้งหนึ่งกิโลพอดี
อร่อยนะ
อืม
กินได้อยู่
ขอร้อง อืมพี่น้องแซ่บอร่อยเนาะ <coughs> น้ำจิ้มอร่อยมาก
คำล่ำลือ
อืม ผมว่าจะได้ไหม
หวาน ได้
กุ้งล่างยังดี
กุ้งหวานหวาน
ล้างเกลือ แป้งมันใช่ไหม แล้วก็ลองด้วยน้ำแข็งใส่โซดาเข้าไปพี่น้อง บะหมี่ข้าวหวานจ่วยๆ
อืม แล้วแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงยืนกิน ต่อคิวรอกันได้ตั้งนาน สองสามชั่วโมงนะเขาต่อคิวรออ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม อร่อยแบบนี้นี่เอง
ผู้ใหญ่บ้านทำอร่อยไหม ลองกิน โอ้
นี่เราจะเปิดสูตรขายตลาดนัดดี
ฮะ
เปิดขายบ้างไหม
อะไร นี่อ่ะ
อืม
โอ้
เปิดขายบ้างคงจะ ทำไม่ทันนะ
แซ่บ
เอ้า
ฮะ
ลืมไปนะ
ไง
ลืมหอมเจียว
เออ เห็นไหม หมดแต่รีบกัน จริงๆต้องมีหอมเจียวด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเขากินกัน
อืม
มีบาดฝาดที่ละสองตัวพี่น้อง อืม
ยุงกัด
กล้อง สะท้อนแสงเลยพี่น้อง
แดดน้ำออก
อืม เป็นไง
แผด
อืม จับ
มดกัดมดงามหมากัดคอย
มา
จักแล้วบามันแถวเป็นแนวพูนะ หืม หืม
ขึ้นเหรอ
อืม
หืม
หอมมันแนวเลย
งดงาม มันได้กินมันได้กินเหรอ
คุณจะมากินต่อเดี๋ยว
ฮะ
คุณจะมากินต่อมดงามกัดปอ
อืม
มดงามกับหมูว่าแล้ว
เอาดูดิ อืมขึ้นเต็มเลยลุกขึ้นก่อน ไปเอาไปก่อนเดี๋ยว อือหือหมดงามเต็มแล้วพี่น้อง
หมูอ้วนหนีแล้วเนี่ย
แม่แล้วอ่ะ
กินผู้ใหญ่บ้านกินรถ เอฟซีกันนะ
อืม
หมูอ้วนหมูอ้วนไปปัดนี่ก่อนนะ หมดงามกัด น่าแบบมดมันกัดจัง
เอากล้องออกเลย อืม
ศูนย์อย่างกับบุ
บวชไปทำพี่น้องหมดกัด หมดงามหาฝาดไม่ไม่หลายค่ะ อืม ครับ เล่นเลยกินผู้เดียวทำพี่น้อง หมดงาม กัดหมูอ้วนเต็มเลย มาจากไหนเยอะแยะ สงสัยหวานเนาะหมูอ้วน
ทำไมมดงามกัดคัน คันไว้
โอ้ อืม แซ่บดูไปเดี๋ยวเลยอ่ะ
จะได้มองงามกลับ ย้ายที่ก็ไม่ได้ มุมไม่ได้ แสงสว่างไปไหม
มันสว่างอย่างละ กล้องก็คือสองสามหมื่นอยู่คือบ่งามล่ะ มันเป็นศูนย์ศูนย์ยังไงแบบ
สงสัยต้องหาที่ร่มอย่างเดียว หันหน้าเข้าแบบนี้แบบเดียว หันหน้าออกไม่ได้
อืม กุ้งกิโลหนึ่งพี่น้อง
อยากกระชี้มอง
หือ แซ่บพี่น้อง กินผู้เดียวจนชิเบิด แซ่บครับพี่น้อง อืม คลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้าน ก่อนสิไปขอขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมีเงินทองใส่หลายๆนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้อง น้องผู้อ้วน ลาท่านผู้ชมกันฮะ นายน้องบวนหมดละมาล่าน้ำพี่น้อง หมดกัดนั่ง
มันไปที่ไหนเนี่ย
หมดเยอะมากอ่ะ เมื่อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย คันเนี่ย